เราดูแลตัวเองเราใส่ใจตัวเองนะครับผมก็เรื่องสุขภาพร่างกายอะไรเงี้ยมาอยู่แล้วปกติอะไรเงี้ยครับผมก็การได้มาเป็น brand ambassador คนแรก ผมรู้สึกว่าก็เป็นเกียรติแล้วก็ด้วยแบรนด์ที่เป็นโค้ดเรื่องของการใส่ใจตัวเองอะไรเงี้ยผมรู้สึกชอบมากๆครับผมแล้วก็
มันเป็นตัวช่วยหรือเป็น item ที่มันจะต้องมีประจำตัวในคนที่ทำงานเยอะอย่างเรา
จริงๆผมมี ใช่มีแพ็คผมว่าทุกคนครับผมทุกคนเรื่องของสิ่งเนี้ยมันคือเรื่องวิตามินเรื่องต่างๆอะไรเงี้ยเราต้องมาค่อยมาดูว่าร่างกายเราเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็อย่าลืมใส่ใจตัวเองให้มากๆครับ
แล้วจะมี
ซึ่งเจฟเองเป็นคนที่ทำงานหนักมากนะเพราะอยากเอาแค่3
ครับ
วันที่ผ่านมาเนี่ยคือคุณแน่นมากนะ
ใช่ครับผมก
อ๋อ็
จริงๆเราด้วยความที่ทำงานหนักแต่ว่าเราอย่างที่บอกคือร่างกายอะถ้าทำงานหนักมันไม่ไหวอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องนอนให้ดีออกกำลังกายให้ดีแล้วก็เรื่องของการใส่ใจตัวเองด้วยเรื่องวิตามินต่างๆอะไรก็แบบอย่าให้มันขาดอะไรเงี้ย
ต้องหาตัวช่วยแบบนี้เยอะไหมคะโดยปกติที่แบบ
มีอยู่แล้วเป็นแพ็คเลยที่เป็นแบบเวลาไปที่ไหนก็จะมีแบบพี่เขาก็จะคอยแบบทำมาให้มันจะเป็นแบบล็อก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 ของมันอะไรเงี้ยผมแล้วก็กิน
มีวิตามินเคลื่อนที่ไปกับเรา
ตลอด ใช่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 ใส่กล่องไว้ใช่
อ่ะฝากเชิญชวนคนเลยไหมอยากไหม
ครับผมก็ฝากทุกคนนะครับผมอย่าลืมใส่ใจตัวเองด้วย Swisse นะครับผม Grape Seed แล้วก็คอลลาเจน Grape Seed แล้วก็ฝาก brand ambassador ของ Swisse คนนี้ไว้ด้วยนะครับผม
อืมเมื่อกี้ผู้ประกาศบนเวทีเศร้าเลยนะคะงานสุดท้ายแล้วเหรอคะ
งานสุดท้าย
2 อาทิตย์เองจ้า สุดท้ายอะไรจ้า
ก็
เหมือนเราจะเหมือนเรา
เมื่อกี้ได้ยินแบบว่าคุณพูดบอกว่าเออวันนี้
ใช่ก็เป็นเหมือนส่งท้ายเพราะว่าโอ้ถ้า2
จ้ะ
อาทิตย์ผมรู้สึกว่ามันก็นานนะ
อืม
การที่ได้ไปเพราะว่าเราไปตั้ง 5 เมืองในลาตินอเมริกาครับผมไปโอ้ไปชิลีเปรูบราซิลแล้วก็เม็กซิโกไปอีก2เมืองอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างแบบนาน
อืม แน่นเหมือนกันนะ
กี่ทัวร์กี่ทัวร์ใน
ห้าเมืองครับห้าเมือง
หมายถึงว่ากี่คอนในทั้ง
ห้าคอน ใช่
อ๋อ แต่แน่นเหมือนกันนะคะภายใน2 อาทิตย์
ใช่ก็ต้องไปให้ครบในตรงนั้นด้วยใช่
เพราะแค่การเดินทาง
เหนื่อยแล้ว
ก็เหนื่อยแล้วเพราะว่าถ้าไปที่นู่นก็คือบางทีเกิน24 ชั่วโมงนะ
ใช่
ใช่ครับผม
แฟนๆที่นู่นเขาเรียกร้องเราก็เลยไปเสิร์ฟให้หรือยังไง
อ่าใช่ด้วยแล้วก็มันมีบางประเทศที่ตอนแรกเราจะไม่ได้ไปแต่ว่าด้วยแฟนๆเขาแบบอยากให้เราไปอะไรเงี้ยเราก็เลยพยายามหาทางว่าเฮ้ยเราจะไปตรงนั้นได้ยังไงในเมื่อเราไปตรงนั้นอะไปลาตินอเมริกาอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยเกิดเป็นเปรูขึ้นมาอีก station หนึ่งอะไรเงี้ยครับผม
อย่างคอนเสิร์ตที่เตรียมไปนะคะสเกลมันจะประมาณยังไงบ้าง
ก็ประมาณหมายถึงว่าคอนของเราใช่ไหมครับผม
ใช่ใช่ค่ะ
ก็จะคล้ายๆทัวร์ที่แล้วจะใกล้ๆเคียงกันครับผมก็คือเราก็จะเอา
อืม
setlist แล้วก็มีเซอร์ไพรส์ในบางประเทศครับผม
อืมเตรียมอะไรไปบ้างคะพี่เพราะว่าแบบเฮ้ยเขาเป็นเขต
เตรียมฝึกภาษาในภาษาถิ่นเขาอะไรเงี้ยแล้วก็ชอบดูซีรีส์แบบภาษาสเปนภาษาโปรตุเกสอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ฝึกไปด้วยอะไรเงี้ย
ตอนนี้ฝึกไปถึงไหนแล้ว
ไม่ไปถึงไหนครับผม <laughs> ไปถึงแบบว่า
เราจะไปแล้วเราจะไปแล้ว
แบบแนะนำตัวได้อะไรเงี้ย
อ่าสักหน่อยได้ไหมคะ
อืม Buenos noches mi nombre es Jeff Sutter
เอ เราเตรียมไปเยอะไหมเราไปฝึกแบบประโยคอะไรอย่างเงี้ย
ก็ฝึกพยายามฝึกเยอะอะแต่ว่ามันยากอ่ะพยายามฝึกแบบว่า นับอะไรอย่างเงี้ยภาษาสเปนอะไรอย่างเงี้ย ใช่
ทำไมอ่ะไม่ฝึกเราเหรอ
มัน ผมชอบ <laughs> ผมชอบนับเป็นไอ้เป็นอะไรอย่างเงี้ยเอาไว้ใช้แบบได้หลายอย่าง เวลาไปช้อปปิ้งไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ที่จะเดินทางเมื่อไหร่
วันที่
เย็นนี้
ไม่ใช่ครับวันที่3หรือ4นี่แหละ3หรือ4เนี่ยผมจำไม่ได้
เย็นนี้ หูดีเหมือนกัน
ใช่ครับ
ก็
ครับ
คือไปแล้วก็เริ่มงาน
เริ่มเลยใช่
มันจะได้มีเวลาเที่ยวไหม
อุ๊ยไม่น่าเนาะ
พยายามจะไม่ให้มีเวลาเที่ยวแต่ว่าอาจจะยากนิดนึงชอบไปเดิน ในแบบที่ที่เป็นแบบ local market ของเขาอะไรเงี้ยเออ
มีการ search หาไหมแบบว่าเออ plan ไว้คร่าวๆว่าถ้าได้ไปเราอยากไปไหนอะไรเงี้ย
มี bucket list ไหมว่าจะต้องทำอะไรในทางนี้
เจอก็ไปจริงๆมีแบบแนะนำจากท่านทูตอ่ะ
เออ
ท่านทูตที่ไทยอะไรเงี้ยพอเราไปทำเราก็ไปเจอแบบท่านทูต <laughs> ใช่ท่านทูตก็แนะนำว่าไปตรงไหนดีอะไรเงี้ยเออ
ถามพูดก่อนเลยเหรอ
เออมีที่แบบว่าอุ๊ย
ครับ
อยากไปมากๆไหม
ใช่จริงๆผมมันจะชอบไปแบบ local market ที่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็มันจะมีร้านอาหารที่อันดับแบบติดอันดับโลกเลยที่เปรูใช่
แล้วเตรียมเพลงยังเตรีย
อาหารลาตินนะ
มที่จะไปร้านนะเตรียมเพลงครบแล้ว
อ๋อครบแล้วครับผมครบแล้วเตรียมไปเที่ยวอย่างเดียวก็ไม่ได้เด้อ
ไม่คืออยากไปกินอย่างเงี้ย
เออผมว่าชอบอาหารที่เป็นแบบเป็นอาหารสเปนอาหารโปรตุเกสอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะฉะนั้นอยู่ที่ไทยเราก็ไปหากินพวกอาหารเม็กซิโกอะไรเงี้ยอยู่แล้ว
อ่าอ่าอ่า อืมก็คือพอไปถึงถิ่นก็เลยอยากจะ
ก็ได้เลยอะไรเงี้ย
เอ่อ อ่ะ พูดถึงเมื่อกี้แล้วก็พูดถึงคอนเสิร์ตที่ผ่านมาหน่อยค่ะ
ครับผม
ฉายาฝรั่งพุงแลมันมาจากอะไรอะคะ
มันมาจากไอ้นนท์นั่นแหละครับผม มาจากนนท์นนทนนท์คนนี้แหละครับคือด้วยความที่เขารู้สึกว่าเราอยู่ในไซส์มินิซึ่งผมไซส์มาตรฐานชายไทยนะครับผม175เซนติเมตรนะ เขาต่างหากที่ไม่ใช่ไซส์ปกตินะครับผมเออ
เราได้ยินฉายานี้ก่อนที่เขาพูดบนเวทีปะ
ใช่ครับผมคือหลังๆมีการแบบเพิ่มด้วยเป็นการอธิบายไปอีกว่าเหมือนรถสปอร์ตอะไรมีท้ายคูเป้อะไรไม่รู้ครับ ก็อย่างนี้แหละครับผมเพราะว่าเวลาคนที่เขาแซวเราอ่ะมีอยู่สองอย่างครับคือเขาแบบว่าหมั่นไส้เรากับเขาชอบเรามาก
เอ
ฟัง
เออ
ฟังแล้วมันรู้สึกดีหรือรู้สึกไม่ดี
อคุณคิดว่า
เอออันนี้ไม่อันนี้น่าเป็นหน้าโซนหมั่นไส้มากกว่า
มันเพลง
<laughs> ครับ
นี่ขนาดว่าคุณสองคนประกาศว่าแบบว่าถ้ามีคอนเสิร์ตจะไม่ขึ้นเวทีเดียวกันแต่ก็ขึ้นเวทีเดียวกันทุกคนนะแล้วก็ตีกันทุกคนนะ
ก็ นะครับมันเป็นโชคชะตาที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับผมใช่แต่ว่าเรา
โอ้
สิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือสิ่งนี้แต่ละสิ่งที่เราอ่ะ เลือกที่ทำได้ก็คือเราก็เลือกจะต่อยกันบนเวทีเลยใช่อันนี้สิ่งที่เราทำได้
ไม่ได้
ยังไม่ถึงขนาดนั้นยังไม่ถึงขนาดนั้น
อ๋อ
แล้วอยากจะมอบฉายาอะไรให้เขาไหม
อ๋อ ผมเหรอครับเออเจ้าไม้ขีดไฟก้านน้อยเดียวดายมั้งฮะ
อ๋อมาจากไหน
ก็ดูสูงสูงเป็นแบบแท่งๆเลยครับ อืม
ไฟ
ไม่ตอนแรกคือตอนที่เขาอธิบายอะว่าแบบเขาตั้งฉายานี้ เราขออะไรอ่ะ งอนไหมเคืองไหมเพื่อนทำไมเพื่อน
ไม่งอนคือ จริงๆคือ
ช่างคิดขนาดนั้น
ผมว่ามันก็คืองอนไม่ได้หรอกเขาเพราะเราก็แซวเขาเยอะเหมือนกัน
เออ
เออเพราะว่าก็แบบมันน่ารักมากกว่าอะไรเงี้ยมันทำให้แบบการขึ้นเวทีเราก็รู้สึกสนุกไปด้วยอะไรเงี้ย
อืม อืมกลายเป็นว่า
ใช่อันนี้พูดต่อหน้าสื่อนะเพื่อนเออตอนหลังสื่อเราก็แอบแค้นนิดนึง
เออ เพราะว่ามันกลายเป็นว่ามันจะเป็น topic ของคุณสองคนตลอดว่าถ้าคนไหนได้ขึ้นก่อนอีกคนหนึ่งจะต้องมาตอบโต้
ใช่ ใช่เพราะว่ายิ่งเราได้ขึ้นหลังเนี่ยเรายิ่งได้เปรียบเพราะว่าเขาไม่มีใครมาต่อแล้วใช่
แล้วอย่างนี้คือไม่ต้องซ้อมไม่ต้องหาเวลาว่าเออแบบจะต้อง รันต้องอะไรอย่างนี้คือฟัง
อ๋อไม่เรื่องเป็นเรื่องของการแบบว่าคิดอย่างเดียวเลยว่าจะตอบว่าอะไรดี
เพราะคุณเก่ง moment เหมือนกันนะเพราะล่าสุดเหมือนคุณไปนั่งดูคอนเขาทั้งคอน
ใช่ผมก็ไปดูใน X ไงเวลาแฟนๆเขาชอบแท็กมาว่าเอ้ยนนท์เขาทำอย่างนี้นะสู้ๆนะคะพี่เจฟสู้ๆนะคะให้แบบว่าเราสู้กับนนท์ธนนท์ได้
อ่า อ๋อแต่คนแซวว่า
ใช่
เจฟหลุดโปหรือเปล่าคะ
เพราะเรื่องอะ
เกตคอนเสิร์ต
ไม่ได้หลุดเลยผมบอกว่าผมใครจะไปว่างไป3 วันมันโหมันเยอะเกินไป ใช่ผมว่า
อ๋อแล้วไปวันไหนอะคะ
ผมไม่รู้ไม่ได้ไปผมคือถ้าเอาว่างก็อาจจะไปดูอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อ
ก็ต้องดูก่อนเพราะว่าช่วงนั้นก็แบบคิวแน่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเพื่อนรู้ยังคะ
ครับ เรียกว่าอะไร
เพื่อนรู้หรือยังว่าเออเดี๋ยวเราจะไปดู
อ๋อบอกไว้แล้วว่าเพื่อนชวนมาแล้วก็บอกเออว่างๆก็ถ้าจะว่างก็ไปอะไรอย่างงี้
อ่า ยังไม่มีใครเชื่อเลยนะเห็นปะ
ได้ยินได้ไงน่ะ
เห็นปะ เห็นปะไม่มีใครเชื่อคุณเลย ไม่มีใครเชื่อคุณเลย
ผมอยากรู้ว่าเขาได้ยินได้ไง
เออไม่มีใครเชื่อคุณเลยเพราะทุกคนคิดว่า คุณหลุดโป๊ค่ะ
ไม่หลุดไม่มีอะไรผมบอกผมไม่ว่าง
เออเพราะว่าคุณมีคอนเสิร์ตอยู่แล้ว
ใช่เราก็มีการมีงานทำเออ
อ๋อเออจะไปเกตคอนเสิร์ต
เออมันโอ้โหคอนเสิร์ตอะไรจัดตั้ง3 วัน
เออ
เออ
อ่ะแล้วเรากลับมาจะเสิร์ฟอะไรให้แฟนๆให้หายคิดถึง
ต้องรอดูว่าเวลาที่เราไปโดนแดดที่ลาตินอเมริกาแล้วมันฮอตขึ้นขนาดไหน ครับผม
แต่เมื่อกี้คุณพูดบนเวทีว่ากลับมาถึงคุณก็มีงานเลยนะ
กลับมาเกียมไม่ได้แล้วลูก
ใช่ก็วิ่ง festival เลยจำได้ก็คือน่าจะไปริมเล2นะจำไม่ผิด
เดี๋ยวนะเจฟเคยนับไหมคะว่าอ่ะเอาแค่ครึ่งปีอะ6
ครับ
เดือนที่ผ่านมาเล่นไปกี่คอน
<laughs> จำไม่ได้ครับ จำไม่ได้จริงๆไม่รู้เหมือนกันว่าเล่นไปเท่าไหร่แต่ว่าก็แค่รู้สึกว่าไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะเออ ใช่รู้สึกว่าไม่ได้เยอะขนาดนั้นมันมีเรื่องของการแบบ คือถ้าด้วยสเกลงานผมอะมันทุกวันมันมีอะไรทำอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้น
อ่า
festival มันจะแบบเป็นหย่อมๆอะไรเงี้ยไม่รู้สึกว่าเยอะอาจจะมีแบบถ่ายแบบถ่าย TVC KV มาอีเวนต์อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันเฉลี่ยเฉลี่ยอยู่แล้วไม่ได้รู้สึกว่าเยอะ
มีวันหยุดล่าสุดเมื่อไหร่
ผมว่าสัปดาห์นี้ละมั้งผมคิดว่าแต่คือในวันหยุดมันก็จะมีอะไรให้ทำนึกออกไหมครับงานที่ต้องถ่ายลง IG งานที่ต้องอะไรอย่างเงี้ย
แบบวันไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
เอางี้เอางี้ค่ะ เออมีไหมเนี่ยที่ผ่านมาที่ผ่านมา
นอนอยู่บ้านนอน นอนอยู่บ้าน
หยุดครั้งล่าสุดที่แบบไม่ทำอะไรเลยนอนอยู่บ้านใช้ชีวิตชิลๆเนี่ย
ยัง ไม่แน่ใจเลยอะน่าจะ เดือนที่แล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจอ๋อช่วงแบบว่าหลังจบคอนตัวเองคอนใหญ่ตัวเอง
อ๋อ
ได้มีเวลาแบบหยุดพักแบบเออแบบ recharge อยู่ไม่ 5-4-5 วันอะไรอย่างเงี้ยใช่
ครึ่งวัน ครึ่งวัน ผมครึ่งวันโหดมากเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วตอนนี้ก็คือ ไป2 อาทิตย์แล้วรอแบบ
ใช่
อ่ะมีอะไรจะบอกแฟนๆไหมคะว่า
แฟนๆก็
สองอาทิตย์นะ
ทนความคิดถึงไปก่อน2
ระหว่างนั้น
อาทิตย์
ก็ความคิดถึงมันฆ่าคนได้นะ
หรือเขาบินไปหานะ
โอ้
ครับผม
ย
ก็ ผมก็ อาการแบบตัวรุมๆนิดนึงแต่เราเล่นเราเล่นแต่ว่าอยากให้ทุกคนระหว่างนั้นก็อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพครับผมผมก็จะพยายามรักษาสุขภาพตัวเองแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับผม
ก็รอกันหน่อย
ครับ
โอเคค่ะ
ถ้าไม่รอแล้วจะทำอะไรอ่ะ
เผื่อแบบคุณเจฟ2 อาทิตย์มีอะไรให้แฟนๆหน่อยนะ
อ๋อ ฝึกร้องเพลงผมแล้วกัน <laughs> ระหว่างนั้นเหรอผมว่าปีนี้มีโปรเจกต์ที่น่าสนใจเยอะมากๆในช่วง
แบบว่า อาทีซิ
บอกไม่ได้บอกไม่ได้อ่ะที่น่าสนใจที่สุดก็คือ Happy Ending ที่กำลัง on process อันเนี้ย
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวจะมีอะไรก็เดี๋ยวลองมาติดตามกัน